สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับพี่ส้มสวัสดีครับผมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะอาจารย์อาจารย์บอกว่าต้องมาวัดนี้เลย
ใช่ เชียงรายครับ
นี่คือวัดอะไรคะ
ใช่ครับ
สวยงามมาก
อันนี้คือวัดล่องเสือเต้นนะครับ ล่องเสือเต้นนี่อยู่เมืองเชียงรายเนี่ยแหละ
เมืองเชียงรายเหมือนกัน
นะครับผม
เราเคยได้ยินคือวัดร่องขุ่น
วัดร่องขุ่น
พอเข้ามาแล้วก็เห็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนประติมากรรมไหมคะมีความระไม้คล้ายวัดร่องขุ่นเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ จะแหลมจะพริ้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นใบละกาหางหงส์อะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นานานะครับ ผมตรงนี้ก็เรียกว่าศิลปะชั้นสูงทาง
ใช่ค่ะ เหมือนลายเซ็น
ล้านนา ใช่ใช่
ของของอาจารย์เฉลิมชัย
เหมือนเลยครับ เหมือนของวัดร่องขุ่นเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย
ค่ะ
คือท่านอาจารย์พุทธากาบแก้วนะครับผม
อ๋อค่ะ
ท่านก็ได้สร้างสรรค์ถวายเป็นพุทธบูชา งานอลังการงานสร้างนะครับ
อืม
ปิดสองทุ่ม
ปิดสองทุ่ม
แล้วเป็นวัดเรืองแสงพี่ส้ม
นี่เรามาถึงนี่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งหนึ่งทุ่มนะคะ
ฮะ
ตอนนี้ที่เราเริ่มถ่าย
ใช่ครับ ครับ
อาจารย์รู้พอรู้ประวัติไหมคะว่าวัดนี้ก่อนจะเป็นวัดนี้คือเป็นสำนักสงฆ์มาก่อนไหมหรือว่าเป็นอะไรมาก่อน
เดิม เออเดิมทีเขาว่ากันว่าเป็นวัดที่เกือบร้างมาก่อนหรืออะไรประมาณนี้แหละฮะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ อันนี้ผมผมผมก็ไม่ทราบเนาะแต่รู้สึกว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจึงมีการบูรณะ แต่ในในทั้งที่บูรณะขึ้นมาเนี่ยจัดซะอลังการเลย
ค่ะ สวยมาก
นะครับผม
ที่เราที่เรามายืนตรงนี้นะคะ
นะ
ด้านหน้าประตูพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย วัดจะเป็นลักษณะแบบยาวๆอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าคือด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยจะเป็นบริเวณวัดหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ
ครับ
เพราะว่ามาถึงก็ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
เริ่มมืดแล้ว
ครับ คราวนี้จุดตรงนี้อยากให้มาไหว้
นี่อาจารย์ให้มาไหว้
ไหว้พุทธเจ้า
ค่ะ
นะครับผม
พระพุทธธรรมจักรองค์ที่เจ็ดสิบสี่
อ่า ใช่ครับอ่า
องค์ด้านข้างนี้ล่ะคะอาจารย์
เขาเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือเป็นสาวกที่ตรัสรู้พระโสดาบันกันนะครับก็คือเริ่มต้นเลยได้ดวงตาเห็นธรรม
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับ โสดาบันก็คืออ่าอริยมรรคระดับแรกนะครับ ก็คือมีความศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง โสดานะครับ แล้วก็มาพระสกิทาคา แล้วมาพระอนาคา แล้วก็สูงสุดคืออรหันต์นะครับ
โอ
อย่างพระอัญญาโกณทัญญะนะครับผมพระอัญญาโกณทัญญะ
้ ค่ะค่ะ
พระวัปปะ พระมหามานะ พระภัททิยะ พระอัสสชินะครับทั้งหมดเขาเรียกว่าห้าท่านเป็นกำลังสำคัญของพุทธศาสนา
ครบเลยห้าท่าน อยู่รวมกัน
ผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมคนแรกคือพระอัญญาโกณทัญญะ
อืม
แล้วก็
อ๋อ ใช่เคยเรียนหนังสือ
พุทธเจ้าพุทธองค์ท่านก็
ค่ะ
แสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรมรรคมีองค์แปดมีอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคครบเลยครับผม
นี่ ค่ะ
นะฮะ
มาค่ะอาจารย์ทีนี้พอมาถึงเข้ามาแล้วให้มากราบไหว้ตรงนี้
ครับ ใช่ครับผม
และต้องไปตรงไหนต่อคะอาจารย์
อันดับแรกเนี่ยมีพระอุปคุตอยู่ข้างหน้าครับไปดูกัน
ด้านหน้าเลยสวยงามมากค่ะ
นะครับผมนะ
จริงๆทุกสถานที่ที่เขาจัดสร้างตรงนี้คือ
มีความหมายเนาะมีความหมาย
มีความหมายนอกจากความหมายที่เราเห็นคือด้วยด้วยผู้ไม่รู้ก็จะเห็นด้วยความงดงาม
อ๋อ ใช่ครับผมนี่ไปดูนี่เลยพี่ส้มอลังการก่อนจะเข้ามาเหมือน
นะคะ สวยมาก ด้านหน้าประตู
อ๋อ
มาด้านหน้าประตูก่อนนะคะ
บางคนคิดว่ายักษ์หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไรนะครับ
มอง คือด้านล่างด้านล่างเป็นเขี้ยวๆด้วยค่ะอาจารย์ไม่รู้ว่าสื่อสื่อถึงอะไร
อ้าว
แล้วก็ด้านหน้านี่คือเป็นเป็นอะไร
ครับ นะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอ้พญานาค
โอ้ พญานาค
พี่ส้มพญานาคจริงๆด้วย
พญานาคนะคะ สวยงามมาก
นะ นี่พญานาค
อ้าวขี่เสือเหรอคะอาจารย์
พญานาคขี่เสือด้วย
โอ้โห
นะ ขี่เสือ นะเขาเรียกว่า
ถือลูกแก้ว
ครึ่งหนึ่งเป็นนาคครึ่งหนึ่งเป็นเป็นเทวดาว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
เสือนี่ผมไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร นะอันนั้นเป็นม้า
ตรงนี้เป็น
นะครับ ใช่ไหมปากม้าเนาะเอาปากแพะปากแพะ
เสือกับแพะ
เหมือนกับคล้ายๆเป็นนักกษัตริย์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
เสือกับแพะเหรอคะ
ใช่ครับนี่มีเขาแพะด้วย
ใช่ อ๋อด้านหน้าที่ที่เป็นองค์พญานาคอะค่ะอาจารย์ถือสังกับดอกดอกบัว
นะครับ นะครับ ครับ ครับ
อันนี้สื่อถึงอะไรคะอาจารย์
พอมาหน้าวัดเนี่ยเขาเรียกว่าพญานาคเป็นความผู้มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระพุทธศาสนา
ค่ะ
นะครับสังนี่คือมงคลนะ
อ๋อ
อันนี้คือลูกแก้วนี่คือลูกแก้วสารพัดนึก
มาลานุสังลูกแก้วอ๋อ
เข้ามาได้ทั้งความเป็นมงคลดังสารพัดนึก
โอ้โห ค่ะ
คนวางแบบปรัชญาสุดยอดนะครับผมตรงนี้
ค่ะ ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งที่ดีงามมากๆเลย
นะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผ่านเข้าไป
นี่คือธรรมเทวบาล
พ้นประตูเข้าไปโอ้โห
ก็ไปเจอพระอุปคุตละ
โอ้โห
อุปคุตเนี่ยบ้านทุกบ้านควรจะมี
ค่ะ
พระสังกัจจายและ
ค่ะ คู่กันต้องมีค่ะ
พระศิวลีและ พระอุปคุตและ
ต้องมี
ต้องมีสามอย่าง
ค่ะ
คนจีนนับถือฮกลกซิ่ว
ค่ะ
นะครับผมนะแต่ถ้าเกิด
สังกัจจายศิวลีค่ะ
ใช่ อริยสงฆ์เนี่ยต้องมีอย่างน้อยพระอุปคุตพระอุปคุตนี่ปราบมาร
อุปคุตต้องมี ค่ะ
ราบคาบไม่มีคู่แข่ง
อ๋อ
แล้วก็มีน้ำพุเปิดตลอดเวลามี
ความเคลื่อนไหว
จำลองเป็นบาดาลมีมัจฉาเนี่ยปลาเนี่ยวันนั้นเราไปวัดเอ่อวัดแม่ย่าหม่อนมาเนาะ
อ๋อ มายามอนค่ะ
แม่ย่าม่อน
ค่ะ
นะครับผมก็จะเห็นมัจฉามัจฉาเนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เดี๋ยววันหลังเนี่ย
อ๋อ
จะมาพูดถึงเรื่องของพญามัจฉากัน นะครับว่าเป็นอย่างไร
ได้ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ตรงนี้ก็ไปด้านด้านหลังใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับนี่แสงแสงใกล้ๆจะออกแล้ว
เป็นโบสถ์
นะเขาเรียกว่าวัดเรืองแสง
อ๋อใช่เลยค่ะ
พี่ส้ม
แสงเป็นสีฟ้านะคะ
นะ ใช่
ฉะนั้นถ้าหากว่ามาวัดนี้ก็มายามเย็นทั้งว่าโอเคนะคะอากาศดีแล้วตอนนี้เชียงรายก็อากาศดีนะคะอากาศเย็นมากเลย
อากาศดี นะครับ นะ
สบายสบายค่ะเจอ
คนทำบุญ ได้ทุก <laughs> ได้ทุกเวลา
ทุกเวลา
นะเราไม่ร้อนนะผมว่า
ไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลยค่ะ
นะ มาสวดมนต์ตอนเย็นก็ได้
ด้านหน้าก็มี องค์พญานาคด้วยกันสองสองฝั่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
นะถ้าถ้าจะเปรียบเทียบเนาะสีฟ้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับพญานาคสีฟ้าเนี่ยถ้าอันนี้ความเชื่อของผมนะ
อ่า
ถ้าผมมองเนี่ยน่าจะเป็นตระกูล ฉัพยปุตตะ เพราะว่ามีเลื่อมไง
เริ่มทองใช่ไหมคะ
เลื่อมทองปนฟ้าด้วยแล้วบางทีเป็นเลื่อมแดงเลื่อมอะไรเนี่ยสีเลื่อมเออเหมือนลุง
เหมือนลุง ใช่ค่ะมันสีลุง
มีสีประกายขึ้นมา
ค่ะ
นะแต่อันนี้น่าสนใจนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าคืออะไรแต่
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เกี่ยวกับตำนานของอ่า
ใช่เหมือนเหมือนจะเป็นเทวดาไหมคะอาจารย์มีปีกใช่ไหมคะ
น่าจะเกี่ยวกับกุลมาวตารพี่ส้ม กุลมาวตารหมายถึงปางหนึ่งของพระนารายณ์แปลงเป็นเต่าเพื่อที่จะเอาเอาเขามันทรเนี่ย
อ๋อ คือ อ๋อ
ในการกวนเกษียรสมุทร พระนารายณ์แปลงเป็นเต่าไม่ให้กวนไปกวนมาเนี่ยปั่นน้ำอมฤตไปมาเนี่ยไม่ให้โลกทรุดก็ต้องเอา
อ๋อ อืม
ตัวเองเนี่ยมารองรับเอาไว้เรียกว่าปางหนึ่งของกุลมวตาร
มาลอง กุลมาวตาร
ใช่ครับ
อ๋อใช่ค่ะเป็นเต่าจริงๆแต่ว่ามีปีกโอ้โหด้านข้างแบบงดงามมากเลยค่ะ
นะฮะ ครับผม
สวยจริงๆมาวันนี้แค่ถ่ายรูปก็คุ้มมากๆเลยนะคะ
อ่า โอ้ถูกต้องครับผมโอ้สุดยอด
ยืนตรงนี้มองไปด้านในนะคะเห็นองค์พระประธานนี่
สวยมาก
สวยงามมากเลยคือสีขาวตัดกับสีฟ้านะคะ
ครับผม ฮะเนาะ
องค์ท่านสีขาวสวยมากค่ะ
ยิ่งสว่างยิ่งดูแบบเรืองแสงอะ
ค่ะ
นะวิจิตรพิสดารป่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ
เดินเข้าไปด้านในค่ะรู้สึกจะจุดธูปอะไรด้านนอกนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ด้านในจะไม่
ครับผม
ไม่ให้จุด
ก็เนาะนี่คือเทียนคนก็จะเอาเทียนธูปมาจุดตรงนี้ ไหว้ นะครับ
อ๋อค่ะ
เนาะค่ะเราไหว้พระกันสักหน่อยเวลาไหว้พระนะครับผมแกะไอ้นี่ออกก่อนนะครับแกะยางอะไรให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราปักธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ซ้ายขวามีดอกไม้ค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนี้ดีจังเลยเนี่ยถ้าเกิด
มีเทียนสองสองเล่ม
เทียนสองเล่ม
ค่ะ
ตาซ้ายตาขวา
อ๋อ
นะ ตามคติของล้านนาเขาปูจุดเทียนกันสองเล่ม
อ๋อค่ะ
นะครับ ให้ครบถ้วนนั่นก็คือตาซ้ายตาขวา
อ๋อสองตา
เอออันนี้ไหว้แล้วถึง
โถโอ
ทำไมถึงบอกไหว้แล้วถึง นะมีที่ปักธูปให้เป็นจิตจลักษณะนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าสมควรจะต้องแกะหนังยางอะไรออกมาเลย
แกะหนังยางออกให้เรียบร้อย
ถ้าไม่แกะคือมันจะสื่อถึงอะไรไหมคะเห็นเขาบอกว่ามันจะมัดเป็นกรรมมันจะมีกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออ อ๋อ อันนั้นก็ตามความเชื่อเขาแต่ในทางที่การบูชาพระแบบปาณีตเนาะพี่ส้ม
ตามความเชื่อ ก็แกะออกดีกว่า
บางคนนะผมเห็นนะเทียนกับธูปยังห่อกันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ มัดดูนะคะ
ไม่เยิ้มเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
<laughs> นะ
ดูแล้วก็ไม่สวยงาม
ธูปเนี่ยคือกลิ่นแสงแสงสว่างก็คือเทียน
คือเทียน
เราก็ไม่รู้ว่ากลิ่นหรือแสงกันแน่ที่จะถวายมันปะปนกันไปหมด
อ๋อ แยกกันดีกว่า
แยกกันดีกว่า
นะคะโอเคค่ะสา
นะครับผม สาธุ
ธุ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเทรังอะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ไปด้านในต่อนะคะไปค่ะ
เดี๋ยวครับข้างในครับผม ก่อนเข้าเนี่ย เราเห็นตัวนี้เขาเรียกว่า กินนอน
อ๋อค่ะ
นะฮะ กินนอนคือกินนารีกินนารานะครับเป็นอ่าเป็นเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะครับอยู่เชิงเขาไกรลาส
อ๋อค่ะ
แล้วเขาบอกว่าราหูเนี่ย เป็นเทพแห่งเหนือกาลเวลา
อ๋อ
อยู่ดีๆกลางวันกลายเป็นกลางคืนก็ได้
อ๋อค่ะค่ะ
นั่นแหละ <laughs> วิจิตรพิสดารสวยงามเป็นป่าหิมพานต์โอ้โหอลังการมาก นะครับโอ้งดงามมาก
โอ้โห โอ้โหโปร่งโล่งสูงจัง
โปร่งโล่งสบาย โอ้สวยงามมากอืม
เป็นการเขียนนะโอ้โหใช่
เนาะ ใน
ได้ไหมคะค่ะ
สมัยก่อน คนที่ไหว้พระพี่ส้ม ตรงนี้คือน่าจะเป็นอุโบสถเนาะสามารถบวชพระได้
ใช่ค่ะน่าจะเป็นคือการจัดวางนะมันก็ทั้งเป็นรูปต่างๆคือเขามีการคิดการวางวันแผนแล้วนะคะ
ครับ ครับมีอีกที่หนึ่งนอกจากองค์พระพุทธปฏิมานี้แล้ว มหาเจดีย์ข้างหลังน้ำเงินอลามเขาเรียกว่าน้ำเงินเฉิดฉายมากเรืองแสงด้วยเดี๋ยวไปดูกันพี่ส้ม
เดี๋ยวไปดูกันค่ะจะไม่เห็นเลยได้สวยมากเลยนะคะพอออกจากนอกประตูโบสถ์นะคะมาด้านหลังนะคะ
ค่ะ ครับ ผม ออกจากนอกประตู ครับ
โอ้โห
งามมาก
ก็เจอ พระมหาเจดีย์ตรงนี้เลย
ครับโอ้สุดยอดมีพระศิวลีเห็นไหม
ศิวลี
จะต้องมีพระศิวลีอยู่ นะครับผม
ใช่ค่ะ ด้านหลังเป็นพระปางห้ามญาติ
ห้ามห้ามญาติใช่ครับสาธุ
สาธุ ก็ยังเป็นองค์สีขาวแบบ
อืม
โอ้งด
ก็เหมือนกับข้างในเนาะ
งดงามมากเลยค่ะ
นะ เขาเรียกว่าอยู่ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยอุโบสถที่เอ่อเมืองพิษณุโลกนะครับก็จะมีอย่างเงี้ย มีพระเขาเรียกว่าพระอัฏฐารส
พิษณุโลก อ๋อค่ะอาจารย์
นะครับพระอัฏฐารสก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับในการประทานพรอยู่หลังโบสถ์
สาธุแล้วว่าดวงตาท่านก็คือจะ
นะครับ จะมอง
มองมองเรา
มองมองต่ำถ้าเราไปอยู่อยู่ตรงจุดนั้นนะท่านจะมองเราพอดีเลยพี่ส้ม
ค่ะ สาธุค่ะ
นะครับ
อันนี้กำลังบูรณะมั้งคะอาจารย์ค่ะ
กำลังบูรณะ สวยงามมาก แล้วก็เห็นเท้าจตุโลกบาลพี่ส้ม ที่อยู่บริเวณรอบๆเจดีย์
อ๋อ
นะทั้งสี่ทิศเป็นเขาเรียกว่าธรรมบาล
ธรรมบาลค่ะ
หรือเทวบาลคุ้มครองพุทธศาสนา นะเราก็จะเจอคติ การมีเต่าเนี่ยแบกรับต้องมาให้ได้
เขาเขาน่าจะทำเพิ่มเติมขึ้นนะอาจารย์
ครับเหมือนกับว่าบูรณะเนาะ
นะ บูรณะเนาะแล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มความสวยงามค่ะ
เพิ่ม สวยงาม
ขนาดนี้ยังสวยงามขนาดนี้นะคะ
อลังการ Amazing
นี่ถ้าเสร็จแล้วคงจะโอ้โห
นะครับ เนี่ยเริ่มเรืองแสงแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเรืองแสงประกาย
งดงาม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เขาใช้สีไฟสีฟ้าช่วยด้วยนะคะก็
ครับ
ทำให้เป็นแบบสีฟ้า
แล้วก็
อลาม
ขอนำเสนอเขาบอกว่าห้องน้ำที่เนี่ยเข้าไปแล้วเหมือนสวรรค์พี่ส้ม ห้องน้ำสวยมากเข้าไปยังก็ป่าหิมพานต์
อ๋อเหรอคะ
<laughs> นะ
ติดแอร์เลยอย่างนี้ป่ะอาจารย์
ลองไม่รู้ครับต้องลองเข้าไปดูขอพรวัดนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอ่าความเจริญรุ่งเรือง ในเรื่องของอ่าหน้าที่การงานสำหรับคนที่ กำลัง ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเพราะอย่าลืมว่าวัดนี้ไหว้กลางคืนได้สว่างทั้งกลางวันสว่างทั้งกลางคืน
อ่า ค่ะ
ยามไรที่เรามีความทุกข์หม่นหมองหาทางออกไม่เจอผมแนะนำให้มาไหว้อันดับแรกเลยก็คือ เข้ามาเนี่ยเจอพระอุปคุตให้ขอพรก่อน
อืม
สักพักหนึ่งเนี่ยให้ไปไหว้นะครับปางปฐมเทศนาคือขอปัญญาขอให้คิดขอให้อ่านออก
ค่ะ
อีกแล้วก็เข้ามาเนี่ยนะมาไหว้พระประธานข้างใน
ในโบสถ์
ขอให้สำเร็จขอให้มีแต่ชัยชนะ นะครับแต่ผมแนะนำให้มาสวดนิดนึงนะครับผมสวดชินบัญชรคาถา
เพราะว่าโบสถ์ น่านั่งสวดมากเลยนะคะสงบมากเลย
อืม ใช่ครับ ดูแล้วสวยงามยังไงก็ปิติแน่นอน
ถูกต้องเลยค่ะ
และถ้ามหาเจดีย์เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยแนะนำให้เขาเรียกว่าทำทักษิณาวัตรรอบเจดีย์สักหน่อยเพราะหาที่ไหนไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าพระเกศาของพุทธเจ้าห้าพระองค์
ค่ะ โอ้ใช่โอ้สมว่านะ อี พี นี้เนี่ย ทำให้เสน่ห์ของเชียงรายซึ่งงดงามอยู่แล้วสวยงามอยู่แล้วจังหวัดเชียงรายเนื่องด้วยบรรยากาศด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
ส้มว่าคนจะมาเที่ยวอีกเยอะเลยค่ะอาจารย์
ควรจะมาอย่างยิ่งเลยครับ
นะแนะนำไปวัดร่องขุ่นแล้วก็มาวัดร่องเสือเต้น
นะ ครับ
นะคะเปรียบเสมือนวัดลูกศิษย์กับอาจารย์
นะ ใช่ครับผม
นะคะ ใช่แล้ว
ศิลปะก็จะคล้ายๆกันแต่วัดร่องขุ่นจะ
ใช่ค่ะ สีสีขาว
สวยงามสวยงามมาก
อ่า
นะหนึ่งเดียวในโลกแล้วพี่ส้ม
ใช่แล้วค่ะที่สุดแล้ว
หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในจักรวาล
อาจารย์เฉลิมชัยแบบโอ้โหจัดสรรมาได้สวยงามมากๆเลย
เนาะ ครับ
ส้มเคยไปค่ะอาจารย์ตั้งแต่แบบว่าเพิ่งเริ่มเริ่มเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
รู้สึกพี่ส้มเคยเล่าให้ฟังอาจารย์มอบของสิริมงคลให้ด้วยโอ
ภาพ ใช่ค่ะเป็นภาพพญานาคแล้วก็พร้อมลายเซ็นให้ด้วยค่ะ
้ โอ้ครับผม
หลังจากที่ลงโบสถ์มานะคะไปกราบไหว้พระธาตุด้านหลังนะคะก็เดินมาข้างๆโบสถ์อาจารย์ส้มเห็นว่าเป็นลูกแก้วอะค่ะเยอะมากเลยค่ะมีพญานาคอยู่ด้านในด้วย
ครับ ครับ โอ้มีพญานาคด้วยใช่ไหมพี่ส้ม โอ
อย่างนี้สื่อถึงอะไรคะอาจารย์
้ อีกนัยยะหนึ่งเมื่อกี้เราเข้ามาจากประตูเราเห็นพญานาคสองตนนะครับผม
พญานาคสองตนค่ะ
ระเบียงเนี่ยเปรียบเสมือนว่าพญานาคพิทักษ์รักษาคุ้มครองพญานาคหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับในภูมิภาคนี้เชื่อถืออย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดั่งแก้วเงินแก้วทองแก้วสารพัดนึกอยู่รายล้อมเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
พูดง่ายๆว่าใครมาไหว้ขอเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ถ้าไม่เกินแรงกรรมก็สำเร็จ
อ่าโอ้โห
นะ เหมือนแก้วสารพัดนึกนั่นเอง
มันแก้วสารพัดนึก
นะครับ
ซะว่าโอ้โหหลาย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 ลูกเลยนะคะลูกแก้ว
นะ หลายลูกเลย
สวยงามมากเลยค่ะ
คล้ายๆกับว่าแก้วพญานาค
อ่า
นะครับแก้วพญานาคแก้วสารพัดนึกและอีกอย่างหนึ่งพี่ส้มนกหัสดิงลิงนกหัสดินลิงเนี่ยมีที่มานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการนำพาไปสู่ความดีงามพาไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
โอ้โห คือถ้าถ้าถ้าคนไม่รู้ก็ยังงงว่านี่คือ
ตัวอะไร
ใช่ค่ะงงว่านี่คือตัวอะไรนะสมอง
<laughs> นกหัสดินลิงครับ
มองไม่ออกเลยค่ะอ๋อ
ครับ
มีงาเหมือนช้าง
ใช่ครับ
แล้วมีตรงนี้ตรงหงอนตรงเอ่องวงตรงนี้ก็เหมือนเหมือนช้างเหมือนกันนะแต่ว่ามีปีก
งวง ใช่ครับ ปีกเป็นนกนะครับ
คือนกหักสดิน
ลิงนกหัสดิงลิง
หัสดินลิงอ๋อค่ะสื่อถึงอะไรนะคะอาจารย์
ครับ นี่คือ เกี่ยวกับเรื่องของการนำพาความดีนำพาคนไปสวรรค์
อ๋อ อ๋อ
บางทีนะตามงานสมมุติว่างานอวมงคลหรืองานศพเนี่ยนะครับเขาก็จะมีนกหัสดินลิงเนี่ย
อ๋อ
นำพาร่างของคนเนี่ย
นั่นแหละ
กลับคืนสู่สวรรค์ข้างบนก็จะมีวิมานน้อยๆเผาทั้งนั้นเลย
วิมานใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะเวลาที่เขาเขาจัดกลางแจ้งกันนะนะคะอ๋อ
นะครับผม นะ ครับ คนทางล้านนาจะเชื่อถือมากอีกด้านหนึ่งก็คือหงส์นะ
ฝั่งนู้นเป็นหงส์
หงส์เป็นนกที่สวยที่สุดรองจากหงส์ก็คือมยุระคือมยุราคือนกยูง
อ๋ออ่านนกยูงรู้จัก
นะ และหงส์เป็นอีกนัยยะหนึ่งก็คือเรื่องเป็นพาหนะของท้าวมหาพรหมผมอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจอิ่มตานะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เรามาถึงวัด วัดร่องเสือเต้นนะครับผมถือว่าเป็นมงคลชีวิตนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับให้
ล่องเสือเต้น ค่ะ
เอฟ ซี เราทั้งหลายนะครับผู้ที่มีศรัทธานะครับผมเมื่อกี้กำลังจะจัดสร้างอยู่เลยนะครับก็มาทำบุญที่วัดนี้ได้เป็นไงบ้างพี่ส้มอิ่มอกอิ่มใจสวยงาม
ใช่ โอ้ขอบคุณอาจารย์ค่ะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าไปวัดล่องเสือเต้นฟังไปแป๊บ
นะฮะ
นึกว่าไปวัดร่องขุน
อ๋อ
พอบอกว่าวัดร่องขุนไม่ทันแล้วพี่ส้มต้องมาวัดร่องเสือเต้น
ครับ ครับ
มาเถอะพอมาแล้วบอกโอ้ยขอบคุณมากที่อาจารย์ชวนมานะเพราะสวยงามจริงๆนะคะส้มเชื่อได้ว่าอีกหลายๆคนเลยยังไม่เคยมานะคะ
ครับ ครับ ครับ
แนะนำค่ะว่ามาเชียงรายแล้วลองมานะคะวัดร่องเสือเต้น
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะได้กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระประธานในโบสถ์นะคะแล้วก็พระพุทธเจ้าพระพุทธธรรมจักรตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์นะ
ครับ ใช่ครับปางปฐมเทศนา
ปางปฐมเทศนานะคะ
ครับผมนะ
ด้านหน้าตามที่อาจารย์บอกเลยนะคะ
ครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง มาถึงเช็คอินกันด้วยนะคะสวยมากสวยมากๆเลยนะคะ
อ่าเช็คอินนิดนึงใช่ครับผมเขาเรียกว่าทำบุญตอนกลางคืนได้อะนะ
ปิดสองทุ่มนะคะวัดนี้ปิดสองทุ่มแนะนำมาช่วงเย็นค่ะสักห้าโมงเย็นนะคะ
ครับ ครับ
คือแดดร่มลมตกแล้วนะคะวัดจะเป็นเรืองแสงด้วย
ครับ
นะคะก็จะได้ความสวยอีกอย่างหนึ่ง
ครับ O C U ขอบคุณผลิตภัณฑ์ปัวครับนะครับดำตรงไหนทาตรงนั้นนะครับผลิตภัณฑ์พญานาคาหนึ่งเม็ดครับปวดเมื่อยแก้หายนะครับผมอีกอันหนึ่งก็คือนะครับผลิตภัณฑ์จัฟฟี่และผลิตภัณฑ์ในเครือจัฟฟี่นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะของฟีฟี่ฟู้ดนะคะแล้วก็แฟร์เชงค่ะ
ครับและ กาแฟเชงนะครับ
ใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนนะคะก็ไปที่ add ไลน์ค่ะ เจ เอช แปดแปด ได้เลยค่ะ
ครับและชุดสวยๆ
ครับ
ชุดขาวๆชุดสำหรับเข้าวัดบุญสัมพันธ์ครับ
แน่แบบนี้ ค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับ ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ